บินตรงจากอเมริกา
ใช้เครื่องมืออะไรที่มีในท้องตลาดที่เขาคิดว่าเออจะช่วยกระชับรูปร่างลดสัดส่วน
ก็ไม่ได้ผลนะนะ
สุดท้ายมาจบในเรื่องของการดูดไขมันแบบ
ใช่ใช่เลย
Vaser Hi-def
เราควรจะเลือกที่แบบว่าดารามาทำเยอะๆถึงจะดีใช่ไหมอะ
เราคิดว่าเขามีองค์ประกอบดีอยู่แล้วนิดๆหน่อยๆมันก็คือเข้าที่แล้ว
ใหญ่ เออ
แต่สิ่งที่เราอยากเห็นคือคือจากคนทั่วไปที่เป็นคนไข้จริงแล้วคือเขามานั่งพูดคุยด้วยความรู้สึกที่แบบว่าเออเขาเขา
จริง เออ
happy กับสิ่งที่ได้มาจริงๆ ปัจจัยสำคัญก็คืออ่าตัวคุณหมอเช็คประวัติเช็คข้อมูลคุณหมอว่าคุณหมอมีที่มาที่ไปถูกต้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะวันนี้เราก็กลับมาพบกับ Real Review ซึ่งบอกว่าวันนี้คนไข้ดูดไขมันบินตรงจากอเมริกา
ครับ
อ๋อค่ะชื่อแอนนะคะแล้วก็มาจากอ่า แอล เอ ค่ะก็คือพอกักตัวเสร็จเรียบร้อยก็นัดคุณหมอทำเลยค่ะ
อืม ดูดไขมัน Vaser กับคุณหมอทรงยศ ซึ่งผลลัพธ์ตอนนี้ที่เรานั่งคุยกันก็ หนึ่ง เดือนกับอีกสามวีผลลัพธ์คือเอวหายไปประมาณ สิบ กว่าเซน
ใช่ตอนที่คุณหมอวัด before and after ว่าโอ๊ยเราเราทำได้ขนาดนี้
อ่าอ่าเดี๋ยวดูรูปก่อนก็ได้เนาะ
อืม อ่า เดี๋ยวให้ดูรูปก่อนหลังก่อนเลย
ก็คือ อ่าอันนี้นะครับเอวหายไปสิบสามเซนเนาะได้ไขมันมาห้าลิตรนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ค่ะ
น้ำหนักลดไปแล้วห้ากิโลห้าสี่ห้า
อืม
คือแทบจะไม่เชื่อตัวเองด้วยซ้ำว่าเอ้ย
กิโล อ่าครับ
มาไกลได้ขนาดนี้
เออจริงรูปจริงไม่ได้รีทัชแล้วก็ไม่ได้หย่อนแล้วก็เห็นผลชัดจริงๆจริงๆก็พยายามอดอาหารลด
ใช่
เปิด
น้ำหนักพุงออกกำลังกายก็พออายุเยอะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับก็
ออกกำลังกายใช่ โอ้ค่ะมันมาเลยค่ะเมื่อก่อนเราก็รู้สึกว่าเออรูปร่างเราโอเคแต่พอแบบพอเข้าสี่สิบคือนั่งเฉยๆก็ยังมีความรู้สึกว่าน้ำหนักก็ขึ้นได้อะไรประมาณนั้นเลย
อ่า อืม แสดงว่าเราก็จะควบคุมดีแล้วบางทีมันก็จะเหลือเป็นเป็นส่วนเกินบางบางจุดนะครับใครก็คงไม่อยากจะแบบว่ามันเริ่มต้นจากการดูดไขมันเพราะมันก็เหมือนผ่าตัดใหญ่ต้องดมยาสลบอย่างเงี้ยนะตอนแรกศึกษาวิธีการที่ไม่ต้องผ่าตัดก่อน
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่
อ่าก็จะมีเครื่องทั้งหลายทั้งแหล่ที่
ที่ในท้องตลาดที่มีอยู่ใช่
ทาง หรือว่านวดทำทรีทเมนต์นะครับตอนนั้น
ใช่ค่ะหรือหรือชุดกระชับก็ใส่โอนามิก็ซื้อมาใส่ทำทุกอย่าง
อ่า เป็นยังไงชุดกระชับลดได้จริงไหมครับ
อ่า
ก็ไม่เลยอาจจะนั่งแล้วไม่ไม่ห้อยมากแต่ก็คือเหมือนการหลอกเพราะเหมือนพอเราถอดมันก็คือรูปร่างของเรากลับมาที่เดิมแล้วก็ใช้เครื่องมืออะไรที่มีในท้องตลาดที่เขาคิดว่าเออจะช่วยกระชับอ่ารูปร่างลดสัดส่วนอะไรใช่ค่ะ
ตรวจได้เออ อ๋อถอดมาก็เหมือนเดิม ลดสัดส่วนโดยการฟรีซไขมัน
ใช่นั่นก็คือที่เรารู้กันก็คือ
เออใช้ เออ
CoolSculpting อะไรเงี้ย
อ่าแล้วก็มีอีกหลายเครื่องเนาะที่
อืม
ใช่ใช่มี
แบบว่าใช้ความเย็นมั่งใช้ความร้อนมั่ง
หรือเครื่องเวล่าอะไรใช่ไหมคะที่เป็นนวดนวดกระตุ้น
อ่า อ่าใช่ใช้ใช้แรงหมุนบ้างเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่
อ๋อ
ก็ประสบการณ์จริงว่าทำมาหลายครั้งแล้ว
อืม
ก็ไม่ได้ผลนะนะ
สุดท้ายมาจบในเรื่องของการดูดไขมันแบบ
ใช่ใช่เลย
Vaser Hi-def เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่ะตอนแรกอะเราบอกว่าเราศึกษาคุณหมอเนี่ยเราดูทุกช่องทางเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เริ่มแรกก็คืออ่า Google ก่อนเพราะคนส่วนใหญ่อยากรู้อะไรเราก็ Google ก่อนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า
มันก็จะขึ้นมาเลยว่าเอารีวิวการดูดไขมันจากคลินิกนู้นคลินิกนี้แต่ที่หาง่ายๆแล้วคือเห็นภาพด้วยก็จะเป็นอ่าตาม
จะเพียคิดเขียน
ไอ จี
เห็นจะบอกว่าจะเจอดาราเยอะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราประทับ
ใช่ใช่
เอออ้าว
เหรอ
นั้นก็จะเยอะสุด
ประทับใจว่าที่ Dreamclinicth ก็ไม่ได้ใช้ดาราอะไร
ใช่
เราคิดว่ายังไงครับเราควรจะเลือกที่แบบว่าดารามาทำเยอะๆถึงจะดีใช่ไหมหรือว่ายังไงครับ
ในในความรู้สึกส่วนตัวคือเราคิดว่าเขามีองค์ประกอบที่ดีอยู่แล้ว
เขาไม่ได้ไม่ได้อ้วนมากส่วนใหญ่
ใช่คืออาจจะทำนิดๆหน่อยๆมันก็คือเข้าที่แล้วแต่สิ่งที่เราอยากเห็นคือคือจากคนทั่วไปโดยที่เขามีรูปร่างแบบว่าโอเคอย่างเราหรืออ้วนกว่าเราหรือเขามีไขมันส่วนเกินมีต้นแขนหน้าท้องต้นขาซึ่งเป็นปัญหาของผู้หญิงทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เออ สรุปว่าคือดูรีวิวอ่ะก็ควรจะดูคนไข้
อืม
ใช่คนที่มาทำจริงใช่
จริงอย่าไปดูดาราเพราะว่าดาราไม่ได้อ้วนกันเพราะ
ใช่ใช่แล้วแล้ว
อืม
ว่าหมอที่นี่ก็ทำดารามาหลายคนครับจะบอกว่าไม่ได้อ้วนกันได้หรอกครับ
ใช่ เราก็ต้องหาแล้วก็ศึกษาขอแบบข้อมูล
ดู
คนไข้
เลย
รีวิวจริง
ที่ที่เป็นคนไข้จริงแล้ว
อืม
เออ
คือเราเราสามารถเอ่อฟังจากสิ่งที่เอ่อเขาพูดเขานำเสนอคือคือเราสามารถเรามีเซนส์ที่เรารู้สึกได้ว่าโอเคนี่เขาเขาพูดมาคือคือเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆอะไร
อืมผลลัพธ์เนี่ยเปลี่ยนแปลงค่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็คือเริ่มแรกวันวันที่ดูเสร็จเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนมันหายแล้วยิ่งหลังจากที่ได้เห็นฐานไขมันในรูปที่ดูดไปโอ๊ยเรามีไขมันหน้าท้องกับเอวคือทั้งตัวของเราเนี่ยตรงกลางเนี่ยเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่าง
อ่า
โอ้
เงี้ย
อืม
ทำไมได้ตั้งห้าลิตรเนาะ
ใช่ใช่ก็ยังงงว่าอุ๊ยอุ๊ยอันนี้ของเราเหรอนี่อะไรเงี้ยเพราะว่าอย่าง
ก็ไม่คิดว่าเราจะได้ อ่า
อ๋อ
ที่อื่นเราจะเห็นว่าบางที่เขาก็คือเหมือนเราดูแม้กระทั่งขวดไขมันของที่อื่นนะคะที่ว่าบางคนดูจะได้เหมือนมีน้ำช่วงเป็นเป็นเลือดตรงนี้เยอะกว่าแล้วไขมันมีนิดเดียวเหมือนจะออกมามีแต่น้ำอะไรตรงนี้เราก็คือดู
นิดเดียวเออ
อืม
หมดทุกรายละเอียดอะค่ะ
ค่ะงั้นมาพูดในเรื่องของขั้นตอนการดูดให้คุณหมอเล่าให้ฟังดีกว่าว่าทำไมถึงประเมินของพี่แอนว่าจะต้องดูดให้รอบตัวเลยเป็นสามร้อยหกสิบองศา
เออ หมอประเมินตามจริงอะครับว่า มีมีมีไขมันอยู่ตรงไหนเพราะบางคนก็เยอะด้านหน้าบางคนก็เยอะด้านหลังเนาะบางคนบอกว่า เอ่อมีงบจำกัดขอทำบางส่วนหมอก็แบ่งครึ่งหน้ากับครึ่งหลังแล้วอันไหนจำเป็นกว่ากันแต่ว่า
อืม
ถ้าเราทำได้เนี่ยก็ดูดครบสามร้อยหกสิบองศาก็จะดีที่สุดนะครับเพราะว่าการดูดส่วนที่เป็นข้างหลังเนี่ยจะทำให้เอวคอดบางคนคิดว่าดูดข้างหน้าเอวก็จะคอดได้แต่จริงๆแล้วไขมันส่วนหลังนี่แหละมันเป็นตัวที่ทำให้เอวมันไม่คอดนะครับซึ่ง
อืม อื ม อื ม
ก็เห็นผลชัดเจนอยู่แล้วว่า สิบสาม เซนที่ลดลงมาเนี่ยนะครับของจริงแล้วก็อีกอันนึงก็คือ แอนก็ดูเทคนิคซ่อนแผล
ใช่
ด้วยอันนี้เป็นเทคนิค
อ่า
อันนี้สำคัญเหมือนกัน
ที่ สำคัญเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วก็ดูเทคนิคของที่อเมริกาเหมือนกันว่าจริงๆแล้วที่อเมริกาเนี่ยก็หมอก็ไม่ได้จะให้ความสำคัญกับเรื่องเรื่องแผลมากเท่าไหร่เพราะว่าคนผิวขาวคนฝรั่งอย่างเงี้ยนะครับแผลหายง่ายอะครับเขาก็เลยจะเจาะเน้นเจาะเยอะๆเน้นเจาะเยอะๆเพื่อให้ได้ไขมันเยอะๆ
ใช่ อืม อืม อืมเวลาเราศึกษาข้อมูลจากอเมริกาเนี่ยศึกษายังไงอะ
ก็เหมือนกันนะคะเราก็คือผ่านตามโซเชียลหรือสื่อโฆษณาเรามีความรู้สึกว่าด้วยที่เราเป็น Asian เนาะเราก็รู้สึกว่าเออการที่เราเรา ทำกับคุณหมอคนไทยเวลาคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าเราเรามีว่าเออเราคุยกันง่ายเรารู้สึกเรามีปัญหาตรงไหนเราเราสามารถสื่อสารกันได้ชัดเจนเพราะบางทีในใน
อืม
อืม
การคุยกับคุณหมอฝรั่งคือเขาก็แค่เหมือนโอเค you ต้องการดูดไขมัน
อืมอืม
ปัญหาของ you คือคือไขมันส่วนเกินถ้าถ้าฉันเอาไขมัน
อืม
you ออกก็จบอะไรเงี้ยแต่เขาอาจจะไม่นึกถึงว่าโอเคแผลต้องสวยเพราะจากรีวิวคนไข้ก็คือคือทุกคนไขมันหายแต่ว่าก็ต้องมาเหมือนมี
อืม
มี
แผลมีอะไรอย่าง
อ
แผลอ๋อื
เงี้ยค่ะใช่
ม
ของฝรั่งเนี่ยเขาเน้นให้เจาะจุดเยอะๆจริงๆอ่าเพื่อที่จะดูดไขมันให้มันเรียบอะครับ
อืม ค่ะ
เขาบอกว่า criss cross ก็คือทำจุดเพิ่มให้เยอะที่สุดเพื่อที่จะให้มัน cross กันเยอะที่สุดแต่ปัญหาก็คือคนฝรั่งคนฝรั่งเนี่ยแผลหายง่ายคนเอเชียแผลหายยากมันไม่ได้ผลหรอกเทคนิคฝรั่งอ่ะต้องเป็นเทคนิคของเกาหลีในการที่จะซ่อนแผลครับเพราะคนเอเชียเนี่ยแผลเนี่ยแผลแม้แต่จุดเจาะเล็กนิดเดียวบางคนบอกเท่ารูปากกานะแต่ว่า
อืม อืม
ใช่
มันก็จะอยู่ไปอีกสามปีก็ยังอยู่นะเพราะฉะนั้นเทคนิคพิเศษที่เกาหลีเขาพัฒนาขึ้นมาเนี่ยมันจะซ่อนแผลทำให้แผลเนี่ยอยู่ในบิกินี่
อืม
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 อ่ามันมองไม่เห็นเลยนะครับอ๋อ
ใช่ คือผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ
ก็ ไม่มีแผลนะอันนี้ไม่เห็นแผลแล้ว
เออ
ใช่ค่ะ
ก็เห็นผลชัดเจนจริงๆนะครับ
ค่ะ ผลลัพธ์ก็คือพอดูดรอบตัวสัดส่วนก็เล็กลงไปอย่างที่เราตั้งตั้งเป้าหมายเอาไว้เลยเนาะแล้วก็เห็นบอกว่าเออเสียไปเท่ากับทำ
ใช่ค่ะ
CoolSculpting เลย
คือถ้าย้อนเวลากลับไปได้รู้สึกแบบไม่น่าไปทำ
ไม่น่าทำ
ไม่น่าไปทำ
ใช่ไม่น่าน่าจะแบบว่าคือเราควรที่จะแบบมุ่งมั่นมาเลยถ้าเราดูดไขมันไปเลยจะโอเคกว่าเยอะใช่ใช่
เลย ถ้า อืม กล้าๆหน่อยคล้ายๆอย่างนั้นนะ
อืม
ใช่
แล้วความเจ็บความอะไรล่ะอ่ะเรากลัวส่วนมากคนที่จะดูดไข
กล้าๆหน่อยนะ
กลัวมากใช่
มันเขาต้องกลัวเจ็บกลัว ยาสลบกลัวอะไรอย่างนี้ของของพี่แอนมีกลัวไหม
ก็คือ กลัวนะคะบอกเลยว่าตามตรงคือเราเราต้องเพราะโดยที่เราเป็นคนกลัวเข็มอยู่แล้วคือแค่เจาะเลือดตรวจเลือดทำไมคือเจาะเสร็จคือคือเป็นลมได้เลยอะไรเงี้ยใช่เพราะฉะนั้นไอการที่ว่าเราจะมาทรมานตัวเองในเรื่องของความรู้สึกที่ว่าฉีดยาชาแล้วดูดไปด้วยโดยที่เราไม่ต้องสลบใช่ไหมคะแต่เรามีความรู้สึกว่าใจเราก็ยังคิดได้ว่าเอ้ยมันมันเจ็บมันอะไรเงี้ยสู้เราเราหลับ
อืม อ๋อ อืม อืม
เออ
ไปเลยแล้วเราตื่นมามันโอเค
ก็
อืม
กว่า
ที่อเมริกาก็มีเหมือนกันทั้งยาชาและยาสลบก็มีมีอยู่สองฟากเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ซึ่งยังไงยาสลบโดยวิสัญญีเนี่ยอันเนี้ยเป็นมาตรฐานมากกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ที่จะมีการโฆษณาแล้วก็ว่ายาชาเนี่ยก็จะเป็นแบบทำถูกๆหรือไม่ก็หมอที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับเขาก็จะ
อืม
ใช่
อืม
ใช้แต่ยาชาที่อเมริกาก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเหมือนกันนั่นแหละครับ
ใช่ ใช่ แล้วแล้วอีกอีกอย่างหนึ่งที่ที่อยากจะพูดก็คือต่อให้เราเลือกคลินิกที่ดีเราจะไม่รู้จักคุณหมอเลยเราจะไม่ว่ารู้เลยว่าวันนั้นคุณหมอท่านไหนจะทำให้เราซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็น
อืม อ่า อืม
specialist ในด้านการดูดไขมันหรือเขามีเทคนิคที่สามารถช่วยให้คนไข้ดูดไขมันแล้วแบบได้ผลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมอันนั้นคือคือส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่าเอ้ยเราไม่อยากเอาตัวเราไปเสี่ยงด้วยการที่โอเคเราเข้าไปคลินิกใหญ่โตมีชื่อเสียงแต่เราไม่รู้เลยว่าคุณหมอท่านไหนคือเก่งด้านอะไรแล้วทำให้เราค่ะแต่คือการที่เลือกดรีมคือเรารู้เลยว่าคุณหมอทรงยศจะเป็นคนทำให้เราแน่นอนเราไม่ต้องไปรู้สึกว่าเอ้ยเราเสี่ยงว่าเอ้ยเกิดคุณหมอท่านนู้นไม่ว่างท่านนี้ไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เป็นคนทำให้เรา อ่า อ่า อ่าคือเราเจอคุณหมอตั้งแต่วัน
อันนี้
consult
ใช่
แล้วก็วันผ่าตัดก็มีการวัดประเมินคุย
ค่ะ คือคุณหมอเอ่อเหมือนทำเองหมดทุกขั้นตอนคือลงมาดูตลอดแม้แต่
อืม
รวมถึงหลัง
ใช่ใช่ใช่
หลังทำนี่ก็สำคัญ
ใช่
ไม่แพ้กันเลยนะครับผล
ใช่
อืม
ผลจะให้ดีไม่ดีอย่าไปโทษแค่ว่าหลังทำไม่ได้สวมชุดกระชับอะไรอย่างเงี้ยที่เขาหลอกๆกันเนาะคือ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
จริงๆไม่ใช่แค่สวมชุดกระชับแต่ต้องมาดูต้องมาให้หมอเจาะน้ำตรวจพังผืดดูแผลเป็นซึ่งพวกนี้ต้อง
ใช่อันนี้สำคัญ
สองถึงสาม สัปดาห์หลังทำเนี่ยนะครับมันสำคัญมากที่หมอจะต้องดูด้วยตัวเองไม่ใช่ให้ผู้ช่วยดูนะครับ
ค่ะ
ก็เมื่อกี้สรุปก็ขอที่พี่แอนพูดก็คือว่าเลือกหมออย่าไปเลือกชื่อคลินิก
อืม
ใช่
ว่า
ว่าเออฉันเลือกคลินิกนี้แล้วเราต้องต้องแบบดีตีลอดใช่
โรงพยาบาลดังคลินิกดังแล้วจะด ใช่ไหม แล้วก็อย่าชื่ออย่าเลือกชื่อเครื่องเครื่องมือไม่ได้มีผลเท่ากับ
อืม
เทคนิคของคุณหมอใช่ไหมคะ
เทคนิคของหมอ เลือกหมอดีกว่าเออเลือกหมอให้ตรงจุดดีกว่านะครับเป็นเทคนิคเกาหลีเทคนิคที่มันซ่อนแผลอย่าง
อ่า
ใช่แล้วก็ความชำนาญประสบการณ์ของคุณหมอ
เงี้ยนะสำคัญกว่า
ใช่
ด้วยก็สำคัญ
ก็จะสำคัญแล้วก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีแบบที่แอนเนาะให้พี่แอนฝากส่งท้ายละกัน
สำหรับคนที่สนใจอยากจะดูดไขมันตอนนี้นะคะปัจจัยสำคัญก็คือตัวคุณหมอให้ลองดูหลายๆที่เทคนิคโดยประสบการณ์ของคุณหมอได้ค่ะแล้วอย่างอย่างของคุณหมอทรงยศ คุณหมอก็จะบอกเสมอว่าสามารถเช็คประวัติเช็คข้อมูลคุณหมอได้เลยว่าคุณหมอมีที่มาที่ไปถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตรงนี้ก็ก็สำคัญใช่ไหมคะเพราะเพราะมันการดูดไขมันมันก็คือเหมือนเราเสี่ยงกับชีวิตของเราในระดับหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็คือคืออยากให้ให้ดูแล้วก็คือความน่าเชื่อถือของคลินิกด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วกับที่สำคัญก็คือรีวิวจากคนจริงๆที่เขาคนไข้จริงๆที่เขารีวิวที่เขาเขามานั่งพูดคุยด้วยความรู้สึกที่แบบว่าเออเขาเขา
อืม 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 ค่ะ
happy กับสิ่งที่ได้มาจริงๆ
อืมโอเคงั้นให้คุณหมอฝากอะไรส่งท้ายนิดนึง
อืมก็ ก็ดูดไขมันเนี่ยเป็นการผ่าตัดเป็นผ่าตัดใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเลือกศัลยแพทย์นะครับเลือกหมอที่เป็นเฉพาะทางจบศัลยกรรมโดยตรงเนี่ยจะปลอดภัยที่สุดนะครับเพราะว่าหมอทั่วไปเนี่ยบางทีจะไม่มีทักษะในการดูแลคนไข้ที่ต้องดมยาสลบหรือว่าผ่าตัดใหญ่ๆ
อืม ค่ะ อืม
โอ้หลายๆคนหลอกลวงว่ามันเป็นว่าเออผ่าตัดเล็กแค่ใส่น้ำเกลือไปยาชาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับคืออันนี้อาจอาจจะอันตรายเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ขอบอกอีกทีว่าดูดไขมันมันแม้จะเป็นผ่าตัดใหญ่แต่ถ้าเราเลือกหมอได้ดีเรารู้จักหารีวิวข้อดีข้อเสียหมอคนไหนดีไม่ดียังไงอย่างเงี้ยครับมันก็จะปลอดภัยได้เนาะเลือกหมอที่เป็นหมอเฉพาะทางและที่มีประสบการณ์ทางด้านนี้
อืม
ค่ะแล้วก็อยากจะการันตีอีกครั้งหนึ่งที่บอกว่าเอ่อถ้าเลือกดูดไขมันที่นี่หลังจากดูดเสร็จแล้วเราไม่ต้องกังวลเรื่องการทำแผลเลยเพราะว่า
นะครับ
อืม
ที่นี่น่าจะเป็นที่เดียวที่บอกให้คนไข้มาทำแผลที่คลินิกได้ทุกวันจนกว่าแผลจะหาย อันนี้ก็
อืม
อืม
คือเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าบางทีทำแผลเองที่บ้านเราก็ไม่รู้ว่าเราเราทำหรือว่าติดเชื้อหรืออะไรหรือเปล่า
อืม
อ๋อ
แต่ถ้ามาที่คลินิกเหมือนเรามาให้ดูแผลทุกวัน
ใช่ครับ ซึ่งของเราก็มีพยาบาลดูให้ทุกวันนั่นแหละครับ
อืม
ใช่ค่ะใช่
ซีลอย่างดีเพราะฉะนั้นไม่ไม่ยากเลยแล้วก็ปลอดภัย
อันนี้ก็สำคัญ
ค่ะ
ปลอดภัย
เรื่อง
เนาะก็
แน่นอน
แผล
ถ้าใครที่สนใจเนาะอยากทำดูดไขมันนะคะไม่ว่าจะเป็นบริเวณไหนก็สามารถทักเข้ามาคุยกับเจ้าหน้าที่ได้เนาะอย่างพี่แอนก็คือดูคุณหมอทรงยศมาตั้งแต่ตอนอยู่อเมริกาเลยก็มีการประเมิน
ใช่ค่ะ
บี เอ็ม ไอ กันก่อนล่วงหน้ามีการดูสัดส่วนกันล่วงหน้าสำหรับใครที่อาจจะยังไม่สะดวกเข้ามาเนาะสามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดข้อมูลกันได้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกทำดูดไขมันที่ Dreamclinicth เราปลอดภัยแน่นอนแล้วก็มีการติดตามผลอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะขอบคุณพี่แอนแล้วก็ขอบคุณคุณหมอทรงยศมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการจาก Dreamclinicth นะครับ Dreamclinicth ยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัยอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก Dreamclinicth นะครับขอบคุณครับ